พี่ชื่อยอดนะครับพลัดอัญชีชมัยกรนะครับ เป็น Technical Coach ที่ Arise นะครับ
พี่บอลนะครับสุรศักดิ์อัครมันพงศ์ Technical Coach จาก Arise และ INFINITAS by กรุงไทยครับ
ผมชื่อหน่องอนุชิตประเสริฐสังครับ เป็น Technical Coach ที่ Arise ครับ
พี่เล็กธัญรัตน์ฤดีสิริโชติ Head of Transformation ค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ดูแล Incubator Program ร่วมกับพี่ๆ Tech Coach นั่นเองค่ะ สำหรับ Training Program ของ Arise จริง ๆ มันมีหลายอย่างมากเลยนะคะ มีทั้งที่ PX จัดให้เป็นทั้งออนไลน์ on-site รวมถึงมีทั้ง Incubator Program ที่เป็นโปรแกรมแบบฝึกน้อง เตรียมความพร้อมให้น้องสำหรับน้องที่แบบจบใหม่ หรือว่าคนที่ประสบการณ์น้อยนั่นเองทำให้น้องเนี่ยเขาพร้อมที่จะเริ่มไปทำงานจริงได้กับทีมของเขาค่ะ
Training เป็นสิ่งที่ดีมากครับในการที่จะเปิดโลก หรือว่าช่วยให้น้องๆเนี่ยได้เรียนรู้วิธีการเรียนรู้ครับ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราทำใน training เนี่ยไม่ใช่แค่สอนเฉพาะความรู้ครับ แต่เราให้กระบวนการคิดและวิธีการเรียนรู้ครับ ซึ่งตรงนี้สำคัญ
Training ของเราเนี่ยมีอันดับแรกเลยน้องเข้ามาใหม่ต้องเจอสิ่งที่เรียกว่า Incubator Program ซึ่งอันนี้คือการเตรียมความพร้อม เปรียบเสมือนกับเราจ้างน้องมาเรียน 1 เดือนฟรีๆเราก็จะมีพี่ๆที่มีประสบการณ์จริงนะเราเอาจากพี่ที่อยู่ในทีมแต่ละทีมนั่นแหละเอามาสอนน้อง แล้วก็มีโค้ชที่เป็นโดยเฉพาะเลย อย่างเช่นพวกเราก็คือเป็น
ยกตัวอย่างพี่สอน Go
สอน Go
พี่บอลสอน Git
อย่างนี้เป็นต้น
สอนส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่เราใช้อยู่ประจำ พวกสอน
ใช่
DevOps ทำ CI/CD
ใช่
Testing
ใช่
Unit Test TDD อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ซึ่งถ้าเกิดเราเรียนที่อื่นเนี่ย มันเป็นการเรียนแบบทั่วไป มันจะไม่ได้เฉพาะในที่เราต้องการ หรือว่าเราต้องการ framework เฉพาะแบบนี้ที่เราใช้ในองค์กร เราก็จะสอนเฉพาะ framework นี้เท่านั้น ในระหว่างที่น้องทำงานไปเนี่ย พวกพี่ๆก็จะคิดคอร์สใหม่ๆขึ้นมา ให้ตามเทรนด์เทคโนโลยี เช่นคอร์ส AI ก็ตามเนี่ย แล้วเราจะมีแพลตฟอร์มหนึ่งของเราที่อยู่ภายในนะ ชื่อว่า Aster
Knowledge sharing ต่างๆ อย่างเช่น Aster Platform ก็จะมีพี่ๆ เวียนวนมาให้ความรู้กับน้องๆ แล้วก็เปิดโอกาสให้น้องๆ ทุกคนเนี่ย ถ้ามี skill ด้านไหนเด่นเนี่ย สามารถมาแชร์ให้กับทุกคนในองค์กรได้เช่นเดียวกันค่ะ
เพราะว่าการเปิดโอกาสให้เขาได้แชร์ครับหรือเปิดโอกาสให้เขาได้เป็นผู้นำเสนอครับถ่ายทอดความรู้เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆครับหนึ่งในการเสริมสร้างกระบวนการเรียนรู้ให้กับทุกๆคนก็แล้วกันครับในตรงนี้ครับ
ตามที่เราเคย ได้ฟัง CEO ของเราก็คือพี่เก่งนะครับ ก็เคยพูดไว้ว่าอยากที่จะช่วยพัฒนาคนในประเทศเราเนี่ยให้มี skill หรือความสามารถเนี่ยเทียบเท่ากับเพื่อนบ้าน เพราะว่าทุกวันนี้คนที่จบทางสาย IT จริงๆมีน้อยนะครับ ความต้องการอาจจะเยอะกว่าหลายเท่า เราก็ พยายามที่จะให้ข้อมูลความรู้เนี่ยโดยที่เราจะไม่กังวลนะถ้าวันหนึ่งเนี่ยน้องจะออกไปอยู่ที่อื่น เพราะว่าเราก็ช่วยพัฒนา skill นี้ให้กับคนในประเทศเราขึ้นมาแล้ว ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่ก็เลยให้ความสำคัญกับการเรียนรู้มาก
ซึ่งองค์กร Arise เองเนี่ยก็ถูกก่อตั้งมาเพื่อต้องการจะปั้นคนสู่งานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเรามาทำงานที่นี่ก็เหมือนกับเรามา มีศูนย์บ่มเพาะ แล้วก็เมื่อคุณน้องๆเนี่ยมีประสบการณ์แล้วก็เอาลงทีมได้เลย เรามีงานพร้อมที่ให้น้องทำอยู่แล้ว
เราเชื่อว่าทุกคนสามารถพัฒนาได้ เพราะฉะนั้นdirection จาก CEO หรือว่าพี่ๆทุกคนเนี่ยก็คือจะเน้นในเรื่องของการพัฒนาน้องๆ มีทั้งการ training การทำ knowledge sharing ต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆที่เข้ามาจอยใน Arise มั่นใจได้เลยค่ะว่าน้องๆจะเก่งขึ้นในทุกๆวันแน่นอนค่ะ
ใช่ครับ ความสามารถในการพัฒนาตัวเองในทุกๆวันคือ key สำคัญครับของการพัฒนา และตรงนี้แหละจะเป็น Impact ที่กระจายไปทั่วองค์กรครับ เพราะว่า สิ่งหนึ่งที่เราพยายามสร้างจาก Direction นะครับ ถ้าเราสรุปคือเราต้องสร้าง วัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้ครับ วัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้ต่างหากที่จะ sustainable ครับ ก็คือที่จะยั่งยืนต่อไปครับ ครับผมอยากจะบอกว่าอยู่ที่เนี่ยโอกาสเปิดกว้างมากๆครับ เราจะมีไอเดียนะครับ เราสามารถที่จะนำเสนอไอเดียอย่างเงี้ยให้กับพี่ๆครับที่ผู้บริหาร CEO ได้เลยครับ เพราะว่าพี่ๆเขาเปิดโอกาสให้น้องๆทุกคนเนี่ยได้แสดงความสามารถได้แชร์ไอเดียของตัวเองครับ เพื่อที่จะพัฒนา
ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะได้เรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางทีเราต้องเสียเงินเอง หรือว่าจะต้องเสียเวลาในการไปเรียนรู้โดยที่อาจจะต้องออกจากงานมาเพื่อจะไปเรียนอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ที่นี่เนี่ยเราก็สามารถเข้ามาทำงานก่อนแล้วก็มาเรียนรู้ได้เลยนะครับ ซึ่งอย่างน้อยเนี่ยเราก็จะได้เรียนรู้จากผู้มีประสบการณ์จริง อยากเชิญชวนให้น้องเข้ามาทำงานกับเราที่นี่นะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยนอกจากเราจะได้ทำงานกับ Product ที่เป็นสเกลใหญ่จริงๆ ระดับประเทศนะครับที่มีผู้ใช้งานเนี่ย40 กว่าล้านคน เรายังได้เจอกับ Technical Coach ที่เป็นตัวเป็นๆนะฮะ อย่างพี่บอลเนี่ย MVP Microsoft Thailand กับพี่เนี่ยก็คือเป็นคนที่เป็นที่รู้จักในเรื่องภาษา Go นะครับ เราก็จะได้มาเจอกันที่นี่
ที่ Arise เรานะคะ ให้ความสำคัญกับ training มาก ๆ เพราะเรามีความเชื่อว่าถ้าน้องได้เรียนแล้วน้องได้ลองฝึกทำเนี่ยจะทำให้น้อง ๆ เก่งขึ้นได้อย่างแน่นอนเลย แล้วยิ่งได้เรียนจากคนที่มีประสบการณ์แล้วนั้นนะพี่หน่อง คือมันเป็น benefit กับตัวน้อง ๆ เองทั้งนั้นค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าอยู่ที่ training ของเราครับ เราไม่ได้สอนตามตำราครับ แต่เราสอนหลักปฏิบัติและก็ประสบการณ์จริงด้วยครับ เพราะพี่ๆที่เข้ามาสอนทุกคนเนี่ยครับจะนำครับประสบการณ์ที่ตัวเองเจอว่าโอเคในตำราเป็นแบบนี้แหละแต่พอเราเข้าไปเจองานจริงแล้วครับ
อืม
ระบบที่มันต้องรองรับคนแบบเยอะๆครับ สิ่งที่เราจะเจอปัญหาคืออะไรบ้างครับ
อืม
เราถ่ายทอดตรงนั้นครับ ไปสู่น้องๆ และก็ไปสู่คนที่เข้ามาเรียนรู้กับพวกเราด้วยครับ
พี่เล็กอยากเชิญชวนน้องๆทุกคนนะ ไม่ว่าจะจบใหม่หรือคนมีประสบการณ์มาร่วมจอยทำงานกับที่ Arise นะคะ เพราะว่า มีโอกาสต่างๆ มากมายให้น้องได้เรียนรู้ได้ทำงานเนาะ ใครอยากแบบท้าทายความสามารถตัวเองได้ทำแอปพลิเคชันระดับประเทศเนาะก็เชิญได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนแล้วมาเจอในโปรแกรม training ของพวกเราค่ะ